อุ้ยสัตว์เว้ย โอ้ยผิดพลาดพลาดพลาดอุ้ยสัตว์ เดี๋ยว ขวย โอเคขึ้นกันต่อ ทำไมมันเหมือนเราวนลูปยังไงก็ไม่รู้ทุกคนช่วยผมด้วยสิ เอ้า เอา ผมไม่ได้ตั้งใจ แม่งเลยผิดพลาดว่ะ ใช่ใช่ โอ้ย พลาดแล้ว เอ้าพลาด เกือบตายว่ะรู้เดี๋ยวปืนยิงแล้วก็ตกโอ้ โอ้ my god ซื้อสักอันไม่ได้ยังไม่ได้เลย ผมไม่สบายครับคุณ ทำยังไงวะเลือดผมไม่เหลือน้อยมากโอ้ยวะ ไหน โอเค อ๋อนี่ เลือดผมเหลือน้อยมากทุกคนไม่น่าซ่าเลยอะ เลือดอยู่ไหน เอาดิ โอเคบนบันไดแล้วทุกคนไปกัน สอง 3 4ฮะทำไมเป็น3ล่ะ นับเลขเป็นไหมเนี่ยมึงเนี่ยฮะ3ก็ต้อง4สิ แต่ไม้บางคนต้องเป็น4แต่นี่เป็น3หมายความว่าอะไรลงไปก็ได้อะ ไม่ดิเราต้องขึ้นไม่เป็นไรลงมาก็ลงมาเลยก็ได้ไม่เป็นไรขอโทษ ลงไป ไม่มี โอ้ อะไรเดี๋ยวนะ เราลงมาจากบันไดไม่ใช่เหรอวะเรานี่คืออะไรอ่ะเอ๊ะ ซอมบี้ ค่ะ ปุ๊บ โอ เค ที่ไหนดี ห้องน้ำอยู่ไหนวะจำไม่ได้ โอเคชัดเจนคุณต้องเข้าไปทางนี้ อย่านะอย่านะ อย่านะ ดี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  ปุ๊บ ฆ่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยว่ะ แต่มันก็ถือว่าดีอยู่เราถึงไม่ต้องนั้นมัน ไม่มีใครมาใช่ไหมใช่ เอา โอเคก็ดีว่ะ เอาเดี๋ยว มือผมมันไม่ค่อยกดโดนจะเท่าไหร่อะดิ มันไม่มีอะไรใช่ไหมแก มันมีซอมบี้ดิ ซอมบี้อยู่นี่ดิแล้วทำไมมันไม่เจอทุกคน ไปดิไปเร็วๆ นี่ เคลียร์แล้ว โอเค เราเริ่มแอบแล้วมา เปิดประตูได้ไหมเปิดไม่ได้หรอ อ๋ออันนี้มันไม่มี ชิบหายสัตว์ มีสองตัว หายเลือกกูก่อนด้วย เกือบหาย ไม่เจอว่ะ จะทำยังไงวะ กูไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอะ ห้องนี้ไม่มี ตัวนี้ปะ อุ้ย อุ้ยสัตว์เว้ย โอ้ยพลาดพลาดพลาดอุ้ยสัตว์ ขอโทษทีขอโทษทีเผลอเพื่อแบบใคร ไม่คิดว่ามันจะกลับมาไอ้เหี้ย เลือดกู นี่รหัส โอเค มันจำหลอดเราอ่ะเพราะว่ามันจำรหัสให้ครับทุกคน ฮ่า ฮ่า โอเค วิ่งหรือเปล่านี้เราจะเป็นวิ่งอีกว่าแล้วไงวิ่ง วิ่งดิ ไอ้โง่เอ้ย ไม่ได้ปิดประตูเลยปิดประตูให้ไอ้โง่ ปิดประตูให้ไอ้โง่โอ้ย ไอ้เหี้ย ไม่น่าปิดประตูเลยกูทีนี้ อู้เตรียมพร้อมปืนครับทุกคน ไอ้เหี้ย ยังไงอะ ควาย ผมบาดเจ็บ ขอดูก่อน บาดเจ็บหนักเลยกู จะบอกได้ไอ้เหี้ยไม่เคยไปด้วย มึงกูไม่เคยแล้วดานเมื่อกี้นี่คือแบบเจ้าซันแล้วไงแล้วแบบดานนี่แบบโอ้ย จะมีกุญแจด้วย ขอปืนก่อน สิพายถ้าเป็นปืนมานั้นเลยนะไม่รู้ตัวทุกคน รหัสอีเร็ว กุญแจไม่ต้องเป็นกุญแจครับคน อันนี้น่าจะเป็นกุญแจกัน ไม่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 เฮ้ย อีเหี้ยอีกละ วิ่งเชี่ยกว่า มันซอมบี้อยู่นอกว่ะทุกคน ได้ยินไหม ไปดีกว่า ไอ้เหี้ย มีปืนแล้วนะมึงกระสุนก็มีไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมกูต้องกลัวด้วยแค่ซอมบี้ผู้หญิงเมื่อกี้ที่แม่กูยิงเกือบหมดนัดเลยนะไอ้เหี้ย ไม่เราต้องสู้สิ คิดว่ากูลงทานไอ้เหี้ย ควาย แม่นกว่าทำไมมัน ไม่โดนเลย ไอ้สัตว์ ไปไปไปเลย ไอ้เหี้ย เอากูตายแล้ว ไม่มีกระสุนปืนก็หมดมึงจะเอายังไงกูล่ะ ไม่ยอมแพ้บอกมึง ปล่อยกูปล่อย อย่าไปยุ่งกับกู อย่า บอก รู้อยู่แล้วแหละใช่โดนบ่อยเอาทุกคน ที่ขาดเกินเหรอมึงแม่งกลัวปวดแหกเกินอ่ะทำไงได้อ่ะ เอายังไงกับใจที่กูแม่งไม่ค่อยแข็งแรงวะ ถือว่ากูเป็นคนหนึ่งที่ขาดกันละกันแบบกลัวแบบทุกอย่างแล้วก็แบบกลัวเกินเหตุนะมึง กูถึงบอกได้ว่ากูเป็นแพ้เนี่ยไอ้เหี้ยกลัวเกินไปมันเหมือนจะไม่มีอะไรนะมึงแต่กูนี่แหละคิดไปเองแล้วกูเอา กลัวไปเองตลอด อ๋อมันไม่เป็นไรด้วย เอามา อยากมึง อู้ เอา ไป ไปทีนี้เรา สิ่งที่เราได้เปรียบตีมันก่อนเลย นี่ไงตีมันก่อนเราได้เปรียบ ยอดเลย มีของอะไรใช่ไหมไปนะ แต่โง่ไปปิดประตูแล้วกูเข้าใจผิดอีกละ ไม่ดีกูเข้าใจ เราจะพยายามที่จะไม่ยิงปืนทันที ถ้าเกิดเราไม่เจอตัวโหดเกินไป ถ้าถามว่าตัวนี้โหดไหมอันนี้เราอันได้ stealth ได้ครับทุกคน แล้วเราต้องวางแผนดีๆนะ อย่าอยู่หน้าประตูดีไป นี่เลย stealth ได้ stealth บ่อยไงมึง ก็ map ที่กูถือว่าเชี่ยวชาญอยู่นะ แต่ map หน้าเนี่ย map เมื่อกี้เนี่ยมึงกูไม่รู้ว่าควรไปไหนควรต้องทำอะไรดี ก็จริงด้วย อัพอันไหนดีอ่ะทุกคนอันไหนโหดๆเลย อันนี้น่าจะอัพได้นะ โอ้ แล้วกูจะยิงขาเพื่ออะไรเลยสัตว์มีกระสุนก็ยิงตัวมันดีเหี้ย แล้วนี่กูถือว่าโหดกว่าเดิมนะเอานี้บ้าง ไปเถอะ เอ๊ะกูจะทำอะไรนะไป โอเค ได้แล้วครับ อ๋อนี่ นั่นกูลืมตลอดเลยแล้วกูเตรียมเชี่ยอะไรมาบ้าง ฮ่า โอเค3แล้วไปเราขึ้นมันต่อ โอเคขึ้นมันต่อ ทำไมมันเหมือนเราวนลูปยังไงก็ไม่รู้ทุกคนช่วยผมด้วยสิ เอ้า เฮ้ยวนลูปใช่ไหมเนี่ยทำยังไงอ่ะเราเคยดูหนังเราต้องกลับคืนทางเดิมใช่ไหมเราถึงจะรอดเบอร์หนึ่งแล้วเปิดประตูเข้าไป โอ้เป็นห้องของเราแล้วนี้เป็นประตูโอเคแล้วเราทางออกเราไปทางไหนอะทุกคน ถ้าเกิดเราเปิดออกไปใช่ปะมันก็จะเป็นบันได มันก็ถือช่วยเราอะไรเราไม่ได้แล้วเปิดประตูเข้า ว้าวอะไรกันเนี่ย รู้อยู่แล้ว นะ ปึ๊บ กูขอเฮียเดี๋ยวมึงอย่ายิงพลาดนะไอ้สัส คันนั้นกูยิงพลาดแล้วกูนั่นเลย ไม่ฮะทุกคน เก็บของก่อนที่ รีบไปทำไม พยายามสเตลอยู่เลยนะพวกกูไอ้เหี้ยที่แบบมึงลิ้นแม่นใช่เชี่ยวชาญแล้วนะมึง ในห้องน้ำมีตัวนึง แล้วในห้องน้ำไม่มีแล้ว แม่งแค่ซอมบี้แค่นี้มันดันไปกลัวไอ้สัตว์ที่รู้อยู่ว่ามันคืออะไรมันไม่น่ากลัวเหมือนกับอันนั้นสักหน่อยอ่ะผีสักหน่อยแต่มันเป็นผีนะเว้ย แต่มันไม่ใช่ผีไงไม่รู้ มันจะกลัวทำไมกัน เจ็บ โอเคไปทีนี้ ดูพันนะเอานี่ แล้วให้มันมานี่แล้วให้มันไป อะไรนั้นเราก็จะเป็นสเตลมันครับทุกคน นี่แหละแผนการของเราทำบ่อยแล้ว ทำบ้าอะไรมึง เอาตาย อ๋อ กูคิดว่าที่นี่มีซอมบี้ไอ้เหี้ยจำห้องนี้ได้ก็เลยไม่ใช่ มันมีห้องนึงใช่ปะ ที่มันล็อก อยู่ที่นี่โอเค เตรียมพร้อม โอเค คราวนี้กูไม่ต้องเสียกระสุนไม่ต้องเสียเลือดด้วย สบาย เคลียร์รหัสไปละเดี๋ยวพร้อมสักหน่อย เลือดด้วยเก็บที่ โอเค ทีนี้เราไป ทางนี้ใช่ไหม จะให้มันไปอันนี้ก่อน มันจะเลี้ยวมาตอนนี้นะไอ้เหี้ย โอ้ stealth เราก็ เก่งอยู่ครับทุกคนแต่ลืมกับลืมนะ ตัวนี้ ตายใช่ รอดทีนี้มา แบบนี้แบบง่ายเล่นแม่นมากกว่าพันรอบแล้ว ผิด โอเค ผมบอกเลยนะผู้หญิงคนนั้นแม่ง stealth ไม่ได้เว้ยลืมอาจจะเข้าในนี้ก่อนก็ได้ เอา โอ้ เยอะเกินว่ะ ไปด้วยกู อันนี้ไม่ได้เก็บด้วยดูดิ เจ็บ เดินไปเลย อย่าไปยุ่ง เราหมดแล้ว แม่งกูเดินผ่านนี่เอ้า แม่งกับเดินผ่านไป นี่แหละโหดสุดแล้วแก stealth มันไม่มีประโยชน์แต่ stealth ให้ดูผู้หญิงคนนี้ไม่มีประโยชน์เลยเว้ย stealth กูนี่เสียเลือดยิงไกลๆก็ เดี๋ยวนะ บอกแล้วว่า stealth ไม่ได้ไอ้เหี้ยกูเลยยิงไงแต่สุดท้ายคือมึงกูยิงพลาดแต่มึงแล้วมันโดนกูเต็มๆเลย ซัด ยิงหัวแมน ยิงหัวมันเรา ดีสุด มาเก็บของก่อนด้วย เปิดประตูเชีย แมปอุ้ย แก มีใช่ไหม แม่นแมปใหม่ว่ะมันไม่น่ากลัวเลย หาซอกอ่ะ อ๋อนี่ เข้าไป ปิดประตู จะขึ้น อ๋อนี่มาแล้ว ขอปืนก่อนได้ปะ อุ้ย แม่งผู้หญิงโหดไอ้เหี้ยแม่งยิงกดกี่นัดน่ะกดที่มันจะโดนมันน่ะ เชื่อว่าถ้าเกิดกูเอาพี่ไปแทนมันน่ะไม่มีประโยชน์ไอ้เหี้ยตัวนี้โหด แม่งพวกผู้หญิงโหดว่ะเข้าใจแล้วทำไมถึงบอกว่าพวกผู้หญิงน่ากลัว มันมีกัน ว่ามีว่ะไปเก็บลูกกระสุนก่อนดีกว่านะทุกคนไปเดี๋ยวเราเก็บลูกกระสุนกันก่อนดีกว่า กระสุนกูมี3 นัดนะ หายไปเลย มันทำไม่ได้หรอกอะไรวะทำอุ้ยกดช่วยเลยมีอะไรเลย อันนี้มันมีเกี่ยวกับไป เนี่ย โอเคมัน ไม่ใช่ ไม่คือมัน แต่ไม่ กูตั้งใจกูตั้งใจกูที่เรา มันเลย ปวดหัวกับมึงกูต้องไปเอาจากส้วมเนี่ยนะ เพราะทำไมกูหาไม่เจอค้นยังไงก็ค้นไม่เจอ และกุญแจนี้กูควรไขที่ไหน ไม่ใช่กูว่าต้องเป็นท่อนึงว่ะ ไม่กระสุนกูไม่มี ฝีมือล้วนๆแล้วล่ะตอนนี้น่ะ โอเค ปิดประตูได้มีมารยาทนิดนึง อ่ะ ว้าวน่ากลัวไม่เบาเลยเนี่ย มีอะไรไหมในห้องนี้ ปืนเอาดิกระสุนด้วยขอกระสุน อู5 นัด ไม่ใช่ว่ากูฆ่าซอมบี้ไปหมดแล้วเหรอวะ กระสุนกูเสียเยอะมาก เลยให้กูแค่5 นัดเนี่ยนะ ขอแค่เดียวนะ เสียงโคตรน่ากลัวไม่ใช่กับ ใครที่นี่วะ ก็ได้นะ เสียกระสุนสอนนะเปล่าๆควายเลย เสียงที่น่ากลัวน่าขยะแขยงนั่นยังไม่หายไปเลยประตูนี้นี่แหละกลัวประตูใหญ่ เอาจริงนี่กูสเตลไม่ได้เหรอ เอาไอ้ควายเอ้ยเพิ่งนึกออก ถุงมือ กูรู้แล้วว่าต้องใส่กับอะไรถุงมือนี้ แค่นี้ใช่ไหม โอเค ไปกัน เหลืออยู่2 นัด ก่อนที่กูจะไปอันนั้นน่ะกูขอแบบอันนั้นก่อนนะกระสุนกูมีเยอะกว่านะมึงไป แม่งเสียหน้าขยะแขยงน่ากลัวที่สุดเลยสิ ควาย เฮ้ย ปลาชิ้นเบิดเลยว่ะไอ้เหี้ย ก็จะไปหาอย่างมาปลา ควายเอ้ย จะมีดเลย ว่าสิสเตลไอ้เหี้ยจะไม่เลี้ยวมาดิ จับกัน ไม่มีกระสุนนะแล้วกูกลัวที่เพนเลย แล้วกูต้องตายเหี้ย กูไม่โดนเลยไอ้สัตว์เอ้ยทำยังไงดีวะเนี่ย กูเกลียดสิ่งนี้ นะ อย่ามายุ่งกับกูมันซ้ำแล้วซ้ำเล่านะไอ้เหี้ยนี่ ฮะ ยอมแพ้ โอเคทุกคนจบแค่นี้แหละไม่ไหวว่ะกับเกมนี้